ประโยชน์ของเก๋ากี้ โกจิเบอรี่ เก๋ากี้ หรือโกจิเบอรี่ เป็นผลไม้แห้งสีแดงสด มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนิยมนำมาทานเป็นอาหารว่างชงชา หรือใส่ในอาหารต่างๆ เก๋ากี้มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย หนึ่ง บำรุงสายตา เก๋ากี้มีสารซีแซนทีน เซียแซนติน และลูทีน ลูทีอันสูง ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยปกป้องดวงตาจากรังสี ยู วี ป้องกันโรคจอประสาทเสื่อม และช่วยให้มองเห็นในที่แสงน้อยได้ชัดเจนขึ้น สอง เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เกากี้มีวิตามินซี วิตามิน เอ และสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ช่วยให้ร่างกายแข็งป่วยยาก สาม ชะลอวัย เกากี้มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระชะลอความแก่ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งมีสุขภาพดี สี่ บำรุงหัวใจ เกากี้มีโพแทสเซียมสูง ช่วยควบคุมความดันโลหิตลดคอเลสเตอรอล ช่วยบำรุงหัวใจป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด ห้า บำรุงตับ เกากี้มีสารเบ้าแคโรทีน บี อี ที เอ ซี เอ อาร์ โอ ที อี เอ็น อี สูงช่วยบำรุงตับป้องกันโรคตับอักเสบ หก บำรุงไต เกากี้มีฤทธิ์ขับปัสสาวะช่วยบำรุงไตขับสารพิษออกจากร่างกาย เจ็ด ช่วยให้นอนหลับสบาย เกากี้มีสารกอเบอร์แกมเมอร์มินบิวทริกแอซิดช่วยให้ผ่อนคลายนอนหลับสบาย แปด เพิ่มพลังงาน เกากี้มีวิตามิน บี รวมสูงช่วยเพิ่มพลังงานลดความอ่อนเพลีย เก้า บำรุงเลือด เกากี้มีธาตุเหล็กสูงช่วยบำรุงเลือดป้องกันโรคโลหิตจางสิบ ช่วยลดน้ำหนัก เกากี้มีใยอาหารสูงช่วยให้อิ่มท้องนานช่วยควบคุมน้ำหนัก ข้อควรระวัง หนึ่ง เกากี้มีโพแทสเซียมสูงผู้ป่วยโรคไตควรทานด้วยความระมัดระวัง สอง เกากี้มีฤทธิ์ลดความดันโลหิตผู้ป่วยที่ทานยาควบคุมความดันโลหิตควรปรึกษาแพทย์ก่อนทาน สาม เกากี้มีฤทธิ์ขับปัสสาวะผู้ป่วยโรคไตควรทานด้วยความระมัดระวัง โดยรวมแล้วเกากี้เป็นผลไม้แห้งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายทานในปริมาณที่เหมาะสมจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงสุขภาพดี เกากี้มีวิธีทานที่หลากหลายขึ้นอยู่กับความชอบ ดังนี้ หนึ่ง ทานสด เกากี้สามารถทานสดได้เลย มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวทานเป็นของว่าง หรือทานคู่กับโยเกิร์ตธัญพืช หรือผลไม้อื่นๆ สอง ชงชา นำเกากี้ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะใส่ ในน้ำร้อนหนึ่งถ้วยรอประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีกรองกากออกดื่มชาเกากี้ร้อนๆมีรสชาติหอมหวานช่วยให้ผ่อนคลาย สาม ใส่ในอาหาร เกากี้สามารถใส่ในอาหารต่างๆ เช่นซุปแกงจืดสลัดข้าวต้มหรือขนมหวานช่วยเพิ่มรสชาติ และคุณค่าทางโภชนาการให้กับอาหาร สี่ บดเป็นผง นำเกากี้มาร์เป็นผงละเอียดใส่ในน้ำ หรือนมดื่ม หรือผสมในอาหารเครื่องดื่ม หรือขนมต่างๆ ห้า ต้มน้ำเกากี้ นำเกากี้ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะต้มกับน้ำ สองถึงสาม ถ้วยจนน้ำเปลี่ยนเป็นสีแดงกรองกากออกดื่มน้ำเกากี้เย็นๆ ช่วยดับกระหาย ปริมาณที่แนะนำ หนึ่ง ทานสด หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะต่อวัน สอง ชงชา หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำร้อน หนึ่ง ถ้วย สาม ใส่ในอาหาร หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะต่ออาหาร หนึ่ง จาน สี่ บดเป็นผง เศษ หนึ่งส่วนสอง ช้อนชาต่อน้ำ หรือนม หนึ่ง แก้ว ห้า ต้มน้ำเกากี้ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ สองถึงสาม ถ้วย